เคยสงสัยไหมว่า เวลาที่ชีวิตเจอความท้าทายที่ว่างเปล่าเหมือนทะเลทราย ลึกๆ แล้วหัวใจของคุณมองหาอะไรเป็นสิ่งแรก มาค้นหาคำตอบกัน ลองจินตนาการว่า คุณกำลังเดินอยู่คนเดียวกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ และทันใดนั้นคุณก็เห็นของสี่สิ่งปรากฏขึ้นตรงหน้า คุณจะเดินเข้าไปหาอะไรเป็นสิ่งแรก หนึ่ง. โอเอซิสขนาดเล็กที่มีน้ำใสและต้นไม้ร่มรื่น สอง. กองสมบัติที่ส่องประกายแวววาว สาม. กลุ่มคนที่กำลังก่อกองไฟและโบกมือให้ สี่. แผนที่โบราณที่บอกเส้นทางลึกลับ เราจะให้เวลาคุณ ห้า วินาทีเลือกคำตอบที่คุณรู้สึกดึงดูดไว้ในใจ แล้วเรามาดูคำตอบกัน เริ่ม สิ่งที่คุณเลือก คือภาพสะท้อนสิ่งที่หัวใจคุณให้ความสำคัญที่สุด ในยามเผชิญหน้ากับปัญหา Oasis ถ้าคุณเลือก Oasis คุณให้ค่ากับการฟื้นฟูจิตใจและความสงบ คุณรู้ว่าการหยุดพักเพื่อเติมพลังให้ตัวเองสำคัญกว่าสิ่งใด เมื่อเจอปัญหา คุณจะมองหาความสงบและดูแลจิตใจตัวเองก่อนเสมอ เพราะคุณเชื่อว่า เมื่อข้างในแข็งแรงพอ ก็จะมีแรงไปต่อสู้กับทุกปัญหาได้เอง กองสมบัติ ถ้าคุณเลือกกองสมบัติ คุณให้ค่ากับความมั่นคงและผลลัพธ์ที่จับต้องได้ คุณเป็นนักปฏิบัติที่ยอดเยี่ยม เมื่อเจอปัญหา คุณจะมองหาทางออกที่ให้ผลลัพธ์ชัดเจนและมั่นคง คุณเชื่อในความพยายามที่นำไปสู่ความสำเร็จ และรู้คุณค่าของสิ่งที่ตัวเองสร้างมากับมือ กลุ่มคน ถ้าคุณเลือกกลุ่มคน คุณให้ค่ากับความสัมพันธ์และการสนับสนุนจากคนรอบข้าง สิ่งที่คุณต้องการที่สุดในยามยากลำบากคือกำลังใจ คุณเป็นคนอบอุ่น และเชื่อว่าไม่มีปัญหาไหนหนักเกินไป ถ้าเรามีคนดีๆเคียงข้าง การได้พูดคุยและรับฟัง คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคุณ แผนที่โบราณ ถ้าคุณเลือกแผนที่ คุณให้ค่ากับเป้าหมาย สติปัญญาและการวางแผน คุณคือนักวางกลยุทธ์โดยกำเนิด เมื่อเจออุปสรรค คุณจะไม่ตื่นตระหนก แต่จะมองหาข้อมูลและแผนการเพื่อพาตัวเองออกจากจุดนั้น คุณเชื่อมั่นในการคิดวิเคราะห์ และมองว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราค้นหาให้เจอ คำตอบของคุณตรงกับตัวตนของคุณไหมครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เชียร์และแชร์ไปให้เพื่อนๆ ลองเล่นด้วยกันนะ ขอบคุณครับ